เฮ้ยเธอวันเนี้ยเรากินอะไรกันดี สเต็กเหรอ เออได้ได้ไป เฮ้ยเธอดูดิเห็นปะขยะเยอะมากอ่ะ
เยอะจริงอะเราควรทำไงอะเราควรมาแก้ปัญหาขยะในมอเราไหม
เออเราก็คิดว่างั้นเราควรแก้ปัญหาอ่ะ
ไปงั้นเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
อืมไปเถอะ มันคืออะไรหรอ
มันคือเครื่องอัดขยะที่ฉันพูดถึง
หูยขอดูหน่อยนะ นี้ถ้าเราใช้เครื่องนี้อ่ะขยะยิบย่อยในมอก็จะหายไปถูกปะมันก็จะช่วยอัดขยะให้เป็นชิ้นเล็กๆลงเราว่าก็ดีนะมอเราจะได้สะอาดขึ้นด้วยแล้วก็ไม่มีขยะเกลื่อน
ถูกเลย
จริง
ทำกันเลยไหม
ได้ไปกันเลย
ไปไป
ไป
นี่คือแบบร่างเครื่องอัดขยะจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งต่างจากถังขยะปกติตรงที่มีเซ็นเซอร์ ช่วยตรวจจับถังขยะใกล้เต็มหรือยัง ทำให้สามารถบรรจุขยะได้มากกว่าเดิมถึง แปด เท่า ช่วยบรรเทางานของคนเก็บขยะไปได้เยอะสุดๆ และยังสามารถกักเก็บพลังงานไว้ใช้ภายหลังตอนที่ไม่มีแสงอาทิตย์ได้อีกด้วยค่ะ วัสดุหลักนอกจากแผงโซลาร์เซลล์แล้ว ในส่วนของตัวถังมีการใช้เหล็กกล้าไร้สนิมในการผลิตเพื่อป้องกันการเกิดสนิมและผุพัง ขนาดของตัวถังที่เราออกแบบมีความสูง เก้าสิบ เซนติเมตร ความยาว สามสิบหกคูณสี่สิบห้า ขนาดของตัวถังคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรค่ะ
ถังขยะมีโซลาร์เซลล์เฉย มีไว้ทำไม มันต้องมีเหตุผลนะครับหนึ่งเลยคือใช้ในการเป็นเครื่องที่บีบอัดขยะจะช่วยลดจำนวนของการที่เจ้าหน้าที่ต้องออกมาเก็บขยะนะครับ สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บขยะได้ถึง ห้า เท่าเลย ถังขยะที่นี่มี Wi-Fi ด้วยครับ Wi-Fi จากถังขยะเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณไปบอกเจ้าหน้าที่ในการเก็บขยะนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถังนี้ใกล้เต็มแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ถึงค่อยขับรถออกมาเก็บขยะ ไม่ต้องออกมาบ่อยๆนะครับ ให้เปลืองน้ำมันสร้างมลภาวะนะครับทำให้รถติดด้วย เพราะฉะนั้นมันช่วยประหยัดได้หลากหลาย ถังขยะนี้ก็ถือเป็นหนึ่งไอเดียนะครับที่สามารถช่วยรับมือกับปริมาณขยะอันมากมายในพื้นที่แห่งนี้ได้ฮะ The Green Diary โลกไม่ยากที่จะรักนะครับ